สวัสดีครับคุณพีท
สวัสดีครับ
พร้อมไหมคะ
ได้ครับ คือเรื่องมันเริ่มจากการที่ขอให้เรียกเขาว่าคุณกอไก่นะครับ คือคืนนั้นเนี่ยคุณกอไก่เหมือนมาเจอไลฟ์ผมเขาก็พิมพ์ว่าดูดวงมา
ค่ะ
2-3 ที่อ่ะโดนทักว่ามีผีผู้หญิงตามเนี่ยมีจริงไหม
อืม
อืม
ผมก็แบบเฮ้ยน่าสนใจเพราะว่านานๆทีจะมีผู้ชายมาพิมพ์ในไลฟ์ดูดวงครับเราก็เลยแบบโอเคเอาขึ้นมาเลย
อืม
คือเอาขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นการที่ถ้าใครพิมพ์เรื่องแล้วน่าสนใจเราจะกดเชิญให้เขาเนี่ยขึ้นมาไลฟ์ด้วยกัน
อ๋อ
อืม
ชั่วคราวเพื่อจะเป็นการแบบคุยตอบโต้เลยเพราะมันเร็วนะครับโอเคแล้วพอเขาขึ้นมาตอนแรกๆเนี่ยคนก็ไม่สนใจหรอกว่าเขามีผีหรือเปล่าเพราะว่ารูปโปเขาเนี่ยดูดีมากคนก็เข้าไปส่องอะไรกันอย่างเงี้ยครับสักพักหนึ่งผมก็เลยเริ่มมาดูให้ว่าโอเคเขามีผีตามไหมคุณกอไก่เนี่ยเขาถามว่าเขามีผีผู้หญิงตามหรือเปล่านะครับ
อืม
แต่ผมไม่เห็นผีผู้หญิงอะตอนนั้นน่ะผมเห็นว่ามันมีงูหน้าตาแปลกๆพุ่งทะลุท้องจากทางด้านหลังเขาแล้วฉกตรงกลางลำคอเขาอะ
เออ ว้าว
อืม
ผมก็แบบเอ้ยถามเขาว่าเจ็บคอบ้างไหมเพราะเห็นแล้วเจ็บแทนเนาะคุณกอไก่เขาก็บอกว่าเส้นเสียงอักเสบครับ อาจจะเป็นเพราะว่าร้องเพลงด้วยผมก็แบบอ๋อเป็นไปได้เพราะว่าตอนที่ลูกดวงคนอื่นน่ะคนในไลฟ์เนี่ยเขาไปส่องคุณกอไก่เนาะเห็นว่าอ๋อเป็นนักร้องด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็คือโปรไฟล์แบบรูปหล่อร้องเพลงเพราะด้วยเนาะครับผมก็เลยถามว่าแล้วเจ็บท้องไหมเพราะว่าเห็นงูพุ่งแบบทะลุท้องมา
เออ
น่าจะทำอะไรกับท้องสักอย่างหนึ่งเขาบอกก็ปวดบ่อยๆผมก็แบบอุ๊ยน่ากลัวละแต่คือน้ำเสียงคุณกอไก่เนี่ยดูน่าหมั่นไส้นิดนึงเนื่องจากว่าเขาเนี่ยดูไม่ค่อยกลัวเลย
อืม
เพราะว่ารายการผมเป็นรายการผีเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยน้ำเสียงเฮฮามากผมก็เฮ้ยเธอไม่กลัวเลยเหรอก็พยายามจะพูดให้เขากลัวหนึ่งก็เลยดูว่าแบบแล้วครอบครัวเธอมีใครเจ็บตรงท้องไหมเหมือนต้องถึงขั้นหมอลงมีดผ่านะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเอาหนักอยู่เขาบอกว่าอ๋อมีครับคุณย่าเขาเนี่ยมีทั้งรอยสองกล้องแล้วก็ผ่าเลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยก็เริ่มน่ากลัวแล้วแต่เขาก็ดูน้ำเสียงปกตินะคนในร้านก็เลยถามว่าแบบงูหน้าตาเป็นยังไงผมก็ดูแล้วก็บอกว่ามันแปลกๆนะงูมันเหมือนมีขาผมสั้นๆอ่ะเหมือนแบบจิกวิกนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
หน้าตาน่ากลัวอยู่แล้วคนในร้านเขาก็แซวแบบงูกระเทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยพูดนี้ไม่ได้นะงูมันขู่ฝ่อๆแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อ
คือก็กลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับสักพักคนในร้านก็บอกว่าเฮ้ยที่พ่อหมอพูดเนี่ยเหมือนงูเปรตเลย เพราะว่างูเปรตเนี่ยมีขามีผมผมก็เลยลอง search ดูนะผมก็ไม่ค่อยรู้จักพอเห็นรูปว่าเหมือนจริงแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้แล้วมันก็ดูเหมือนจะเอา เรื่องสุขภาพเป็นหลักอะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามคุณกอไก่ว่าเธอเริ่มจะกลัวได้ยังเพราะนี้แบบเป็นร้ายผีเนาะดูดวงเรื่องผีคุณกอไก่ตอบว่ายังไม่อีกคือเขาก็มีความแบบไม่กลัวเลยคำนั้นแหละผมก็เลยแบบว่าพยายามสื่อกับผีตัวอื่นที่น่าจะเขากลัวได้สักพักหนึ่งเห็นโจทย์ใหม่เป็นผีผู้หญิง
อืม อืม
ผมก็อ๋อเห็นละตอนแรกเขาแอบเราไม่เห็นเขาเนาะ คือใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเห็นผมเลยพูดว่าเจอแล้วเห็นมีผู้หญิงใส่ชุดสบายสบายยาวๆแบบหรูๆเลยอะ คราวนี้แหละคุณกอไก่ก็อุ้ย เริ่มกลัวละ
อืม
ผมก็เลยอุ๊ยใจชื้นเริ่มทำให้เขากลัวได้แล้วกลับไปตอนแรกเนี่ยเขามาพิมพ์ถามในไลฟ์ว่าไปดูดวงมา 2-3 ที่โดนทักว่ามีผู้หญิงตามเนี่ยมีจริงไหมตอนแรกผมไม่เห็นเนาะแต่พอผมเห็นแล้วเขาก็เล่าต่อว่าพอเขาโดนทักอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งจิตเลยขอแล้วแบบว่าถ้ามีจริงอ่ะ มาสื่อหน่อย
อ
อยากเห็นื
ม
เขาก็มีความ ตั้งจิตขอเลยอะแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยไม่มีเซนส์เนาะยังไม่ได้มีเซนส์ยังไม่ได้เห็นผีก็เลยไม่ได้เห็นผีคนนี้มาสื่อแต่เขาฝันแทนเขาฝันว่าตัวเองเนี่ยซื้อชุดสบาย แล้วเดินไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยแขวนชุดสบายไว้ห้อยลงมาหลายชุดมากเต็มต้นไม้เลยครับแล้วเขาก็เอาไปแขวนเสร็จเขาก็ตื่นแล้วพอผมทักว่าโอเคเขาแบบมีผีผู้หญิงใส่เสื้อสบายเนี่ยมาตามอยู่อะเขาก็เริ่มกลัวแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ผมฟังแต่แรกอันนี้ผมก็เริ่มเลยแบบว่าคุณกอไก่อยากถามอะไรเขาถามได้เลยคุณกอไก่เขาก็แบบว่า
อืม
ผมตามผมทำไมอะไรเงี้ยแล้วชีผู้หญิงก็ผีผู้หญิงเนาะเขาก็กรี๊ดกรี๊ดแบบเอามือดึงหัวตัวเองอะพี่
อืม
ผมหลุดเป็นกระจุกจนหัวหมดเลยอะแล้วหน้าก็เละๆแล้วก็แบบมึงดูกูมึงดูกูมึงดูกู อย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าแบบตัวเขามีทั้งรอยฟันรอยอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วคอเขาก็แบบเหมือนมีรอยผ่าเหมือนโดนดาบสะบั้นไปนิดนึงอะพี่
อืม
คือน่ากลัวมากจากหน้าเขาที่สวยๆ ก็ค่อนข้างเละแล้วก็อุ๊ย แอบตกใจนิดนึงแล้วเขาก็บอกว่าผีผู้หญิงเนาะเขาเป็นคนส่งงูเนี่ยมาเองเขาจะเอาทั้งครอบครัวเลย
อืม
เอาให้สะสมที่ทำกับกูไว้
โอ้
อ๋อ
แป๊บนึงนะพีทอันนี้หมายความว่านี่คือสิ่งที่พีทอะเห็น
อ๋อ
แต่ว่าคุณกอไก่เนี่ยเขาไม่รู้ใช่ไหมไอ้จังหวะที่เขาดึงกระชากผมหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้เห็นด้วยแต่ว่าพีทเห็นถูกไหมครับ
ใช่ใช่ผมเห็นคือผีคุยกับผมตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ โอเคต่อครับ
แต่ถ้าใครที่แบบในร้านเนี่ยก็จะมีคนที่มีเซนส์เหมือนกันหลายๆคนเขามานั่งฟังอยู่แล้วเขาก็บางคนก็เห็นเหมือนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคครับต่อเลยครับ
ทีเนี้ยเขาก็เริ่มน่ากลัวแล้วเพราะว่าดูแบบอาฆาตแค้นจริง แล้วชีกอไก่เนี่ยก็ยังมีใจที่จะถามนะนอกจากคุณผู้หญิงเนี่ยมีใครอีกบ้างเขาก็ยังถามอีกก็โอเคแล้วก็ถามให้แล้วก็บอกว่ามีก็ให้ดูเลยว่ามีอีก3โจทย์ที่แบบจะมาเล่นแต่ละช่วงอายุแบบคือเขาพูดเลยนะว่าคนแรกเนี่ย
อย่างนี้
จะเล่นน้องสาวคนนี้
อืม
ฉันก็อุ๊ยแรงจังเลยถามว่าโทษนะคุณกอไก่มีน้องสาวปะคุณกอไก่บอกว่ามีครับผม ฉันก็โอ๊ยน่ากลัวละเพราะว่าดูแล้วมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะมีตัวแปรหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ดูก็ หาทางช่วยดีกว่าแล้วพอแบบ จะช่วยหาทางช่วยเนี่ยเพราะว่า เขาก็โดนเรื่องสุขภาพเนาะเพราะว่าย่าเขาก็ผ่าตรงท้องแล้วเหมือนตอนนี้คุณเขาก็เริ่มเจ็บท้องบ่อยๆแล้วแบบ เส้นเสียงอักเสบด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอบอกจะช่วยปุ๊บชีผู้หญิงชีผีเนาะเขาก็แบบ ขอเลยอะคุกเขาขอแล้วแบบว่าอย่าช่วยมัน
อืม
อืม
แบบ กว่ากูจะตามหามันเจออะ
อุ้ย
ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนจะเกิดเป็นตัวอะไร กูจะตามหากว่าจะเจอ มันเป็นโอกาสที่แบบเขาจะได้แก้แค้นเราอะทำไมต้องมาช่วยด้วย
อือหือ
อืมไปแค้นอะไรขนาดนั้น
คือเขาแค้นมากเขาดูไม่มียอมเลยอะพี่
ค่ะ
โอ้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรมาถึงแค้นรู้แค่ว่ามีการหักหลังอะไรบางอย่างเขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ไปถามเพราะว่าผีก็ยังไม่ได้บอกเนาะแต่ทีนี้ชีกอไก่เขาก็เหมือนติดตลกอยู่นิดนึงเขาถามว่าชีผู้หญิงเนี่ยเขาสักต่ำกว่าผมหรือเปล่าเพราะว่าพอมาพูดไปพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของชาติก่อนนะพี่แบบว่าด้วยความที่ผีผู้หญิงใส่เสื้อสบายด้วยชีกอไก่ก็เลยถามว่าเขายศต่ำกว่าผมไหมแต่ผมดูแล้วผมก็บอกว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าชุดเขาอ่ะมันดูหรูหรามากเลยมันดูปักอะไรแบบหรูหราพี่ลูก
ค่ะ
อืมอืม
คุณหนู ผมก็เลยแบบไหนๆแบบเธอก็ร้องเพลงนะร้องเพลงเขาฟังสิเพลงลูกคุณหนูอ่ะเผื่อเขาจะแบบใจอ่อน
อืม
เอ้ย
แต่เนี่ยพี่
เออ
ก็แบบแซวๆนิดนึงเผื่อผีแบบใจอ่อนแบบว่ายอมให้อภัยอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วชีก็ร้องจริงชีร้องเพราะด้วยชีร้องแบบไปประมาณท่อนสองท่อนนั่นแหละพี่เสร็จทีนี้พอร้องเสร็จปุ๊บเราหันไปหาผีคิดว่าผีจะโกรธแบบว่าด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 ่า แต่เปล่า งงมากเพราะว่าผีเนี่ยคุกเข่าร้องไห้
อ้าว
เอา
แล้วก็ฮะ คืออะไรอ่ะแล้วคนก็งงคนรักก็งงว่าแบบร้องทำไม พอดูดูปุ๊บเหมือนก็ได้ยินชีพูดว่าไหนบอกว่ารักกันนะ
โอ
ไหนบ
้
ทำไมทำกับกูได้ลงอย่างเงี้ย
อกว่ารักกัน
เอาแล้วคดีพลิก
ใช่ผมก็อุ๊ยอึ้งเลยแล้วมันก็มีภาพที่แบบว่าตัวชีผีก่อนที่จะแบบ ตายอย่างเงี้ยก็คือ เคยเป็นคนรักกับคุณกอไก่อะแล้วคุณกอไก่ก็ร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ย
อืม
อื
อืม
ม
แล้วชีผีเขาก็แบบพูดว่าแบบว่าอยากได้อะไรอ่ะเขาพร้อมให้เสมออะอยากจะได้ยศเขายอมก้มกราบเพื่อขอมาให้อ่ะ
โอ
แล้วทำไมถึงแบบ
้
ทำนี้กับเขาได้ลง
อือหือค่ะ
มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่าโดนหักหลังจากคนรักเนี่ยแหละพี่แบบเรื่องมีเรื่องของสมบัติอะไรอย่างนี้ด้วยเราก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ไปถามเขาเพราะว่า มันดูอะไรก็ไม่รู้อะ เราก็ไม่อยากยุ่งแต่ทีนี้เนี่ยเราก็เลยถามคุณกอไก่ว่าเอายังไงดีคือตอนนี้ผีเขาก็มาเวนี้แล้วอะที่กอไก่ก็แบบก็เหมือนขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ชีผีเขาก็ยังไม่ได้ยอมอะยังดูแบบว่าอุตส่าห์ตามหาขนาดเนี้ยกว่ากูจะเจออะ ทำไมต้องแบบมีคนมาช่วยมาอีกแล้วอะไรเงี้ยเสร็จทีนี้เราก็แบบโอเคสุดท้ายเราก็ต้องช่วยคนเนาะเพราะว่าคนเขาเดือดร้อนที่แบบโดนทักบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็หาวิธีแก้ให้คุณกอไก่แต่ทีนี้เนี่ยชีผีก็มีการพูดนะว่าแบบเขาให้เราเห็นภาพก่อนเนาะเป็นภาพชุดสีขาวสวยๆเลยสบายสีขาว เราก็เลยถามคุณกอไก่นะครับว่าตอนที่ฝันว่าเอาชุดสบายไปแขวนใต้ต้นไม้อะ
อืม
มันมีไหมชุดสีขาวอะ
อืม
อืม
เขาบอกว่ามีครับผมก็เลยพูดตามที่ผีพูดเลยมันเป็นเสื้อ ที่พี่มอบให้ข้า และข้ารักมันที่สุด
ฮะ โอ
อุ้ย
้ ย
ก็คือแบบว่าไอ้เสื้อที่คุณกอไก่เนี่ยฝันว่าตัวเองซื้อไปแขวนใต้ต้นไม้อะแล้วใต้ต้นไม้เนี่ยมีเสื้อที่แขวนอยู่เต็มเลยนะมันคือเสื้อที่เขาเคยซื้อให้ผู้หญิงคนนี้
เออ
อ๋อ
แล้วพอผู้หญิงคนนี้เนี่ยเสียชีวิตปุ๊บเขาก็เอาเสื้อทั้งหมด ที่อยู่ในเรือนของเขาอะเอามาแขวนใต้ต้นไม้
อือหืออันนี้คือหมายถึง
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ผีบอก
ชาติที่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วคือมันเป็นภาพตอนที่ผีคุกเข่าร้องไห้ผมก็คิดนะว่าทำไมมันดูพื้นยุบยวบวะคือถ้าเขาแบบมาคุกเข่าร้องไห้บนบ้านหรืออะไรเงี้ยพื้นต้องไม่ยวบสิแต่นี่คือเหมือนมือเขาแบบจับพื้นแล้วแบบมันยุบยวบอะก็เห็นว่าอ๋อเขานั่งคุกเข่าร้องไห้ตรงหน้าต้นไม้แล้วตรงนั้นพื้นยวบเพราะว่าเป็นพื้นดิน
อืม อืม อืม
คือเขาก็คุกเข่าแล้วก็แบบมองอันเนี้ย
อืม
ชุดที่แขวนเต็มเลยอะ แล้วก็มีคำหนึ่งแบบดังเข้ามาว่าแบบว่าไม่รู้ว่าแบบตอนที่พี่มามองต้นไม้ต้นนี้เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างที่ซื้อชุดหรือเอาชุดเนี้ยมาแขวนเหนือหลุมศพเขา
อืม
ก็คือใต้ต้นไม้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบที่ฝังศพของผู้หญิงคนนี้อะพี่
อือหือ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่
ต้นไม้นี้คือต้นไม้ในปัจจุบันหรือว่าต้นไม้ในอดีตครับไอ
ในฝันปะ
ไม่
ใน
ไม่
มันใน
ชาติ
ทราบเลยครับ
นิมิตอย่างเงี้ยเหรอ
ในชาติ
มันเหมือนเป็นในฝันนะคะอะ
โอเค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 
แล้วก็จบตรงที่แบบว่าโอเคเราช่วยคุณกอไก่แก้แล้วเราก็เลยแบบเรื่องนี้มันซึ้งจังแล้วคนในไลฟ์ก็คือร้องไห้หลายคนเลยเพราะว่าตอนแรกก็คือไม่คิดว่ามันจะมาเวนี้อะค่ะ
อืม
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 สุดท้ายก็คือช่วยได้
ช่วยเขาแก้ยังไงครับช่วยคุณกอแก้ยังไง
แล้วก็ช่วยเขาแก้เพราะว่ามันเกี่ยวกับครอบครัวเขาด้วยเนาะก็ให้เขาแบบทำบุญบ้านแล้วก็บอกวิธีเสริมดวงเขาให้แบบว่าปกป้องกันตัวเองจากอะไรนี้ก่อน
อ่าฮะ
ประมาณนะครับผมก็เป็นสิ่งที่บอกไปตอนนั้นผมก็ลืมไปแล้ว
แล้วผีชีผีเนี่ยเขายอมไปตอนไหนนะตอนที่สื่อสารกันในไลฟ์เลยเหรอหรือยังไงครับ
คือไม่ได้ขอให้เขายอมไปคือเราป้องกันคน
อ๋อโอเคครับ get ละอือฮึอือฮึ
ที่ ปัจจุบันก่อนเขา
อือหือ
ก็เป็นพาร์ทของเขาเองที่เขาต้องปล่อยวางอะไม่เกี่ยวกับคนตรงนี้ละ
อืม
ค่ะอือหือก็คือเท่าที่หนูเข้าใจก็คือเนี่ยคุณพีทดูดวงให้ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีคนทักเยอะแล้วว่ามีผีผู้หญิงตาม
อืม
อ่า
แต่สิ่งแรกที่คุณพีทเห็นก็คือมีงูทะลุท้องมาฉกคออ่ะปวดคอปวดท้องว่ากันไป
อืม อืม
แล้วก็เห็นผีผู้หญิง ซึ่งผีผู้หญิงคนนี้ก็คือแค้นมาจากชาติปางก่อน
อืม
ว่าชาติที่แล้วน่ะอาจจะรักกันผู้ชายเคยร้องเพลงให้กัน แล้วผู้ชายอยากจะเลื่อนยศหรืออะไรก็ตามแต่ผู้หญิงก็คือยอมไปก้มกราบทำให้และสุดท้ายผู้หญิงอาจจะเสียชีวิตก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้ได้ยศ อืม
ผู้หญิงก็เลยแค้นแล้วก็ตามหาผู้ชายคนนี้จนเจอแล้วก็เสกงูเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายครอบครัวทั้งครอบครัว
อืม ของผู้ชายคนนี้ในชาตินี้
ใช่
อืม
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็คืออาจจะเคยฝันว่าเอาชุดไปแขวนไว้ตรงต้นไม้หลายๆชุด ซึ่งผู้หญิงก็มาบอกว่าชุดสีขาวเนี่ยที่เขามาแขวนเนี่ยเป็นชุดที่เขาชอบที่สุด ซึ่งเขาก็ตายใต้ต้นไม้ต้นนี้แหละแบบศพอาจจะอยู่ใต้ต้นไม้หรืออะไรสักอย่าง
ไอ้ชุดขาวที่เขาบอกว่าเขาชอบเพราะว่าชุดนี้แหละเป็นชุดที่เธอเคยซื้อให้ฉันในชาติที่แล้ว
อ่ะ
แล้วผู้หญิงตายเพราะอะไรครับพีทได้คุยกับเขาไหม
มัน
ที่เขาแบบจิกหัวฟันคออะไรอย่างเงี้ย
เออลืมเล่าเลยพี่ คือมันเป็นภาพที่แบบว่ามันมีภาพคนหนึ่งที่เขาสื่อกับเราเนาะเขาพูดด้วยความเศร้าเสียใจว่าแบบว่านาทีสุดท้ายอ่ะที่เขาแบบจะโดนแบบฆ่าอะไรเงี้ยเขายังหวังเลยอ่ะหวังว่ามันจะเป็นความฝันนะเป็นฝันได้ไหมให้แบบว่าตื่นแล้วแบบ
อืม
ทั้งหมดนี้เป็นความฝันนะ แต่ก็ไม่อ่ะ
อ๋อ ผมเข้าใจละ
คนที่เขาอยากจะให้มาช่วย
อืม
สุดท้ายกลับยืนมองเขาโดนฆ่า
อ๋อ
คือผู้หญิงไปช่วยให้ผู้ชายคนนี้ได้ตำแหน่ง
ใช่ที่เขาบอกเขายอมก้มกราบทุกอย่างเพื่อผู้ชาย
อ่ะผมเข้าใจอย่างนี้นะ แล้วพอช่วยแล้วอ่ะสุดท้ายผู้หญิงคนนี้โดนหักหลังเอง
อืม
แล้วก็โดนฆ่าตายต่อหน้าผู้ชายคนที่เขาช่วยให้ได้ตำแหน่ง
ใช่แล้วผู้ชายก็ยืนเฉยๆไม่ยอมไปช่วยเขาเลยแค้น
ไม่ได้ทำอะไร โอ้มันเป็นความรักที่ถึงว่าทำไมชื่อเรื่องว่าทั้งรักทั้งเกลียด
อืม
เข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วก็คือเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ถูกไหมคุณพีทถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ คือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่เอาไอ้งูแปลกๆอะมาฉกคุณกอไก่นั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีงูตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวเล็กๆแต่มันเป็นเหมือนพลังงานอ่ะเหมือนยาสั่งอ่ะคือเห็นเลยว่าถ้าเกิดไอ้งูตัวเนี้ยมันฉกที่หัวยังไงยังไงก็น่าจะรอดยากอะครับแต่
อืม
ค่ะ
ผมเห็นว่ามันฉกตรงแบบว่าตรงต้นขาซ้ายก็ถามคุณกอไก่นะว่ามีเจ็บกระดูกหรือแบบเจ็บขาซ้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบมาพี่ว่าแบบเออมันก็มีเจ็บๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็เออน่ากลัวจังเลยเพราะมันเหมือนยาสั่งแต่ก็คิดสักพักหนึ่งว่าก็ทำไมมันอยู่ที่ขาวะคือถ้าเกิดเข้าหัวนี่ยังไงก็แบบน่าจะโดนหนักอ่ะ
อืม
อืม
ก็มักที่เฉลยเรื่องนะว่าที่เขาแบบพยายามตามหาคุณกอไก่เนี่ยเขาพูดว่าแบบว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรเขาก็จะหาให้เจออะไรเงี้ยคือมันมาด้วยความแค้นแต่ก็ด้วยความรักอยากเจอด้วย
อืม อืม
เพราะถ้าเขาเอาไอ้งูนั้นเข้าหัวยังไงก็หนักแต่ว่านี่คือเอาเข้าแค่ขาเพราะว่าก็ยังไม่อยากให้คุณกอไก่เนี่ยเสียชีวิตก่อน
อ๋อก็เหมือนอยากแก้แค้นแต่ก็ยังรักอยู่เลยเนาะ
อืม เออขอบคุณคุณพีทนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ